ตอนนี้ SAITAME สามารถสมัครสมาชิกแบบรายเดือนได้แล้วนะ เริ่มต้นเพียง แปดสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนขั้นเริ่มต้น สามร้อย บาทสำหรับผู้สนับสนุนระดับกลาง และ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนทุนหนา เพื่อรับสัญลักษณ์ผู้ติดตามสุดเท่และสติกเกอร์สุดพิเศษ และนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการช่วยสนับสนุนเราเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการทำคลิปดีๆต่อไปอีกด้วย หรือจะสนับสนุนเราผ่านทาง Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปที่ท่านถูกใจก็ได้นะ และสำหรับใครที่อยากติดต่อเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราผ่านแชท Facebook Fanpage SAITAME ได้เลยครับ ยินดีให้บริการเสมอ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นเกมของผม ก็สามารถคลิกที่ playlist หน้าช่อง YouTube และเลือกโปรเจกต์ที่คุณสนใจอยากดูได้เลย มีโปรเจกต์ใหม่ๆอัปเดตตลอดแน่นอนที่ช่อง SAITAME สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Bloody Roar สองนะผมวันนี้เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องของ Long นะครับผมตามคำขอของคนดูนะครับ เดี๋ยวฉัน Long ตามมาแน่นอนมามาเริ่มเล่น Long กันเลย หลังจากการหันหลังให้กับทางโลก Long ได้อาศัยอยู่ในป่าอย่างสันโดษ สาเหตุที่ทำให้เขาต้องอยู่อาศัยแบบนั้นก็เพราะว่าเขาเนี่ยสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำในอดีต ที่เขาเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งกับแผนที่ชั่วร้ายของไทรอน และความเกลียดชังเลือดมนุษย์สมิงเป็นสิ่งที่กำหนดชะตากรรมของเขาเอง แต่คำพูดของเด็กสาวคนหนึ่งได้ปลุกความรู้สึกของ Long ที่ถูกปิดกั้นมาอย่างยาวนาน ได้โปรดช่วยหนูด้วย แม่หนูถูกจับตัวไป เด็กสาวขอร้อง Long เขาได้หลงไหลในความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะต่อต้านความโหดร้ายต่างๆของเด็กคนนี้ Long ได้ฝึกสอนการต่อสู้ให้เธอ และในเวลาเดียวกัน เขาก็พยายามที่จะทำลายห่วงโซ่ที่อยู่ในจิตใจของเขา อะไรที่เป็นตัวกำหนดโชคชะตาที่ทำให้ภายในตัวของเขา มีเสือดุร้ายที่หลับไหลมาอย่างยาวนาน ปรากฏตัวออกมา พร้อมกับแผลที่ยังรักษาไม่หาย เธอบอกว่าผู้ชายชั่วร้ายคนนั้นลักษณะคล้ายฉันงั้นเหรอ ใช่ เขาเป็นหัวหน้าของกองกำลังปลดปล่อยมนุษย์สมิง ปลดปล่อยงั้นเหรอ นี่พวกเขายังกล้าใช้คำนี้อีกเหรอ ไม่มีใครรู้เลยว่าพวกมันทำอะไรกับแม่ของฉันบ้าง มนุษย์สมิงที่มีลักษณะคล้ายฉันงั้นเหรอ แต่มันก็ไม่น่าจะใช่นะ หนูไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปทำอะไรพวกเขานะ คุณ Long หนูขอโทษ คงไม่มีใครดีใจ ถ้าโดนมองว่าเป็นคนที่มีลักษณะคล้ายกับพวกอันธพาลนั่นหรอก ถึงหน้าตาฉันจะคล้ายคนชั่วแบบนั้น แต่ที่จริงตัวฉันเองก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรหรอกนะ ว้าว คำพูดอาจารย์เท่จัง หนูนี่ขนลุกไปหมดเลย ฉันแค่ยกตัวอย่างนะเจ้าหนู อ้าว งั้นเหรอ เอาละดูเหมือนฉันมีสิ่งที่ต้องทำนะ หมายถึงอะไรเหรอ ฉันหมายถึงเรื่องชายที่เธอพูดถึงไงล่ะ เฮ้ยหยุดก่อน แกคือพวกเดียวกับพวกกองกำลังปลดปล่อยมนุษย์สมิงใช่ไหม นั่นแกลักพาตัวเด็กมาด้วยเหรอ อย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันกำลังรีบอยู่ ไม่เห็นต้องรีบเลย แกยังไม่ตอบคำถามฉันเลยนะ แล้วก็ปล่อยเด็กนั่นซะ เธอกำลังทำฉันเสียเวลานะ ฉันไม่ปล่อยนายไปหรอก เจ้าโง่ เอาละครับ มีคนห้าวหนึ่งอัตรา มันอยากลองของว่ะ จัดให้ซะหน่อย เดี๋ยวรู้เลยใครโง่นะฮะ <laughs> มา เจอกันหน่อย แม่เสือสาว <laughs> เจอ Long the Tiger เข้าไปงัดหลังก่อนเลย เรียบร้อย ซ้ำเข้าไป ต่อยต่อยต่อยหมัดเป็นชุด อื้อหือจุกท้องเก่งนักละกับผู้หญิงกูเก่งนักละ เลือดยังไม่ลดเลย เจอกระชากแปลงร่างเข้าไปเป็นไงละมึง เลือดยังไม่ตกเลย ทำเป็นห้าวกระทืบหน้าอก อัดหน้าเข้าไป เป็นไงล่ะ ซ้ำอีกทีนึง เฮ้ย ไม่ล้มไม่ล้ม ล้มสิ ล้มสิ ยังไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยนะ แค่อัดอย่างเดียว อัดเพียวๆ ส้นตีน อุ๊ยเหี้ยว่าว <laughs> ส้นตีนว่าวกระทืบหัวเรียบร้อย เลือดไม่ตกยางไม่ออก นี่แหละ จุดจบของคนห้าว <laughs> ไม่เท่าไหร่ สบายฮะ คราวหลังจะท้าสู้กับใครอ่ะ เธอควรประเมินคู่ต่อสู้ก่อนนะ เฮ้ ฉันไม่ได้โดนลักพาตัวนะ และฉันก็ไม่ใช่เด็กแล้วด้วย ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโทษด้วยนะ ว่าแต่พวกนายมาทำอะไรที่นี่ล่ะ พวกเรากำลังจะหาที่ซ่อนของพวก ซี แอล เอฟ น่ะ ถ้างั้นพวกเราก็มีเป้าหมายเดียวกันนะสิ ฉันคิดว่าฉันควรบอกนะว่าพวกนั้นอยู่ที่ไหนอ่ะ แล้วทำไมเธอถึงคิดว่าควรบอกเราล่ะ ถ้าพวกเรามีมากขึ้นก็จะสร้างความสับสนให้พวกมันได้ พวกมันอยู่ตรงนั้นไง แต่พวกนายต้องไปกันเองนะ หืมนักลอบสังหารเหรอ สุนัขรับใช้ของไทรอนนี่ มีกลิ่นเดียวกันหมดเลยนะ ระวังคำพูดของแกด้วย ฉันจะเป็นคนนำความตายไปสู่แกเอง ถอยไปก่อน ยูริโกะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง เจอเด็กห้าวอีกคนนะฮะ อันนี้มันน่าจะต่อกับเนื้อเรื่องของไอ้ยูโกะตอนแรกที่เราเล่นหรือเปล่าวะ คิดว่านะฮะ อันนี้ก็โดนสะกดจิตอยู่ กลายเป็นลูกน้องของพวก ซี แอล เอฟ นะฮะ มา จัดไป ชุบ มา รู้จักปรมาจารย์ไหมไอ้หนูเปิดฉากด้วยท่าเดิม <laughs> ท่าหาแดก เจอซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ อืม ยังไม่ต้องแปลงร่างครับ เก็บไว้ก่อน อืม เรียบร้อย ชึบเตะ กระทืบหัว อือหือ กระทืบหัว ซ้ำ เอ้ยเหี้ยไม่โดนเฝ้า เออ ได้อยู่ แก้ได้ ซ่อมทัน เลือดไม่ลด อื้อหือ นี่แปลงร่างโชว์อีกหนึ่งดอก มาดิ มาดิ เจอกระทืบหน้าอก ตบหน้าซ้ายขวา เป็นไงล่ะ ขวาซ้ายต่างหาก เฮ้ย เชี่ยมา ยังไม่จบนะ นี่กระแทกหน้าอก ส้นตีนพิทักษ์โลก และหมัดซ้ำ อืม เป็นไงล่ะ แปลงร่างอันติ ตึกตึก เรียบร้อย เลือดไม่ต้องตก ยางไม่ต้องออก มีรีเพย์ เรียบร้อย คืนร่างแบบหล่อๆ เฮ้ย สบาย ไม่เท่าไหร่ ด่านสองก็ยังโอเคนะครับ แกยังเด็กเกินไปสำหรับงานนี้เจ้าหนู และนั่นอาจจะทำให้แกตายได้นะ ตัวกับใจซะ ก่อนที่มันจะสายเกินไป เฮ้ย อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอนะเฮ้ย ร่างกายของหนูกำลังเปลี่ยนไป บ้าเอ้ย นั่นยูริโกะกำลังเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์สมิงแล้ว ทำไมฉันถึงสะเพร่าขนาดนี้เนี่ย ช่วยด้วยอ่าอ่าอ่าเอาละครับ คือตั้งแต่ผมเล่นตั้งแต่เด็กผมเพิ่งรู้นะว่าไอ้ยูริโกะมันเป็นลูกศิษย์ของ Long เนี่ย อันนี้ถ้าไม่มาเล่นเนื้อเรื่องนี่ไม่รู้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เขาเพิ่งกลายร่างเป็น มนุษย์สมิง มือใหม่ ก็ว่าชุดมันแต่งจีนๆเหมือนกัน ตอนแรกนึกว่าเป็นพี่น้องนะครับ แต่เห็นเฉิน Long อยู่ ก็เลยนึกว่าเป็นพี่น้องคนนั้นมากกว่า มาครับโอ้โหเอ้ยลูกศิษย์ล้างครูอะมันต่อยทำ damage กูแล้วเฮ้ยมันหลบได้มันหลบได้ เข้าข้างหลังเข้าข้างหลัง ผมชอบข้างหลังเอ้ยเรียบร้อย โดดหลบ อุ้ยเฮียมันมันมันเร็วว่ะ ตัวนี้มันเร็วนะครับ หลบยาก หลบยาก เจอท่าดัดหลังเรียบร้อย เป็นไงล่ะ ลูกศิษย์ต้องฟังอาจารย์ มา มันยังไม่แปลงร่างว่ะ เราก็ไม่ต้องแปลงก็ได้ เดี๋ยวก่อน รอจังหวะดีๆ เตะเตะอัดเข้าไป เฮ้ย รอบนี้จะไม่เสียเลือดไหมอุ้ย เสียจนได้ ไอ้เวรนี่มันไหว อุ้ย โอ้โห เตะขา อุ้ย โอ้โห ตัวนี้มันพิ้วครับ ตัวนี้มันพิ้ว ใจเย็นเอ้ยเฮียหลบได้อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน อุ้ยเฮียมันหลบได้ มันพิ้วอ่ะ โอ้โห เอาแล้ว มันแปลงร่างแล้ว แปลงบ้างดิ เอาดิ มา เจอซ้ำไอ้เฮียกันได้ เฮ้ย มันเก่งว่ะ ไอ้ตัวนี้มันเก่งครับ เดี๋ยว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 เฮ้ย ไม่ถึงเลยว่ะเฮ้ย ซ้ำ เฮ้ย จึ๊บ ชุบ รอ เฮ้ย เลือดเหลือไม่ถึงครึ่งหลอดแล้ว ซ้ำซ้ำเร็วเร็วเร็วหลบเฮ้ย ต่อย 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 ทำสิบแปดหมัดไม่เป็น หลุดไปเรื่อยนี่แหละเฮ้ย เผื่อมันจะติดเรียบร้อย กดท่าไม่ตายเล่นแม่งเลย <laughs> โอเค กลับร่างในมุมมืด โหเก่งนะ เก่งขึ้นเยอะ มันเร็วนะครับ ตัวนี้ผมเลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เจอตัวเร็วๆ ได้โปรด อาจารย์ อ่า เกิดอะไรขึ้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นกับหนูกัน เออ ไม่เป็นไรแล้วล่ะ ไม่ต้องกังวลอะไรนะ เออ ขอบคุณมากนะคะ อาจารย์ นี่ มนุษย์สมิงที่มนุษย์สร้างขึ้นงั้นเหรอ ไปให้พ้น ฉันจะไม่ต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่น่าสมเพชแบบนี้หรอก อะไรนะ ฉันไม่ต้องการความเห็นใจอะไรของแกทั้งนั้น แกเห็นฉันเป็นตัวตลกงั้นเหรอ ตลกไม่ตลกเดี๋ยวรู้เลย <laughs> มา แต่ตัวนี้มันน่าสงสารมากเลยนะ มันเป็นมนุษย์ อ่า ดัดแปลง ไม่ใช่มนุษย์ดัดแปลงเดี๋ยวมนุษย์ทดลองที่แบบไม่ได้อยากเป็นแบบนี้นะครับ แต่โดนจับมาทดลอง ตอนแรกผมเห็นน่ากลัวนึกว่าแบบเป็นตัวเลวร้าย ตัวร้ายแบบตัวร้ายจ๋าเลยอะ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ เขาโดนดัดแปลง เราก็ดัดหลังให้สักที <laughs> ไม่เกี่ยว มาซ้ำ รู้จักไหมมวยหยงชุนน่ะ เฮ้ย เฮ้ย คว้ากัน ไอ้เหี้ยมันคว้าได้วะ ไอ้สัตว์เอ้ย มา แปลงร่างอัด อุ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย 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 จะแพ้ปะเนี่ย เฮ้ย ไม่เอานะ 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 คัมมอน ไม่เอานะ โอ้ เราหมัดหนักกว่า แปลงร่างแล้วหมัดหนักนะครับ นี่ อัดโชว์ เฮ้ย อย่ามาแปลงร่างใส่หน้ากูแน่เลยว่า ยังกระทืบเท้าก่อน เรียบร้อย สองหมัด เอาละครับ หายไปข้อหนึ่ง อุ้ย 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 อย่ามา อุ้ย มันแปลงร่างเหมือนกันเว้ย หลอดพลังจะหมดแล้ว เร็ว รีบจัดการมัน เอ้ย ต่อยมัน พลังเราจะหมดแล้วเร็วๆเร็วๆอุ้ยอย่าเพิ่งกลับร่างอย่าเพิ่งไอชิบหายกลับร่างจนได้ว่าละ มันมันแปลงร่างแต่เรากลับร่างเอ้ยสอยหลังมัน ชอบข้างหลังเอ้ยไอ้เหี้ยมันหันมาละมันหันมาแล้วเตะก้านคอไปหนึ่งที เตะอัดหัวเฮ้ยโอ้โหโคตรแรงโคตรแรง ดัดหลังให้หนึ่งทีรู้ว่าปวดหลังซ้ำเตะหัวเรียบร้อย ยังไม่หยุดอีกใช่ไหมยังไม่ตายเหรออึดโอ้โหมันสวนเราทีเดียวแม่งเท่ากับเราคอมโบหนึ่งเอ้ยนี่ มันกลับร่างแล้วมาสูสีกันสูสีกันกูแปลงร่างได้แล้วลาก่อนอุ้ยเหี้ยจังหวะช้าไปจังหวะหนึ่งถ้าไม่ตายอัดหน้าทำอะไรไอเวน ติดมุมเลยครับ เกือบตายเกือบแพ้เหมือนกันนะครับเนี่ย ตอนนี้เริ่มหินละเริ่มยากขึ้นนะครับหลังๆมา ไม่ง่ายเลยว่ะ สภาพแบบนี้เนี่ยยังจะต่อสู้อีกเหรอฉันจะยังตายไม่ได้จนกว่าฉันจะพบกับเจ้าบูซูซิมาบูซูซิมานั่นเหรอมันทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้แล้วมันก็ยังทำงานให้กับ ซี แอล เอฟ ถ้าฉันไม่หยุดมันจะต้องมีอีกหลายคนที่ต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกับฉันนายหมายถึงแม่ของฉันจะเป็นเหมือนนายงั้นเหรอไม่นะพวกเราต้องรีบหน่อยแล้วล่ะ โอ้ช่างหน้าด้านจริงๆนะพวกนายเนี่ยที่แอบมามองการทดลองที่ยิ่งใหญ่ของฉันเนี่ยแกนี่มันเลวเลวเลวที่สุดเลย <laughs> ว่าแต่แกเป็นใครกันงั้นหรือฉันจะต้องคุยกับหัวหน้าของแกหน่อยนะโอ้แกเนี่ยดูเหมือนหัวหน้าของพวกเราเลยนะ <laughs> แกคงจะเป็นรองสินะโอ้พระเจ้ามันเป็นเวลาที่เหมาะเจาะจริงๆในที่สุดเนี่ยฉันก็เจอตัวต้นแบบแล้วหึ แล้วแกกำลังพูดเรื่องบ้าอะไรอยู่ฮะตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่แกจะต้องไปร้านทำเล็บที่สวรรค์แล้วล่ะหรืออีกอย่างหนึ่งหมายความว่าแกต้องตายนี่เป็นจุดประสงค์ของหัวหน้าของพวกเรา นายคงโชคไม่ดีนะที่ฉันไม่คิดที่จะยอมแพ้หรอกและตายให้ตัวตลกแบบแกน่ะ เดี๋ยวมึงรู้เลยว่าวันตายของใครไอ้บูซูซิมา <laughs> ไอเนี่ยตัวร้ายของจริง หน้าตาก็เหี้ยยังเสือกเป็นคนเลวร้ายอีกมา เดี๋ยวมึงเจอปรมาจารย์ยงชุนกูหน่อย มา เปิดก่อนได้เปรียบดัดหลังก่อนเลย ซ้ำรีบซ้ำมันรีบซ้ำมันไอเวนนี่มันขายาวอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาละสูสีกัน สูสีกันมึงจั่วลมมาเฮ้ยมันกันได้ อุ้ยโอ้โหโดนทุบหัว มาซ้ำอีก ไอ้นี่ไอ้นี่มันไวว่ะมันไว มันไวเอ้ยเฮียมันแปลงร่างกลับสูสีครับสูสีตานี้สูสี ไอ้มนุษย์กิ้งก่าเรียบร้อยไกลตายละชาร์จพุ่งชนมันกันได้เฮ้ยอิชิบหายมันสวน มัน counter attack หายตัว หายตัวแต่เห็นเงาเฮ้ยจึ๊บเดี๋ยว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 ใจใจเย็นใจเย็นเฮ้ยหลังข้างหลัง อย่ามายุ่งเฮ้ยสกัดไม่ตายได้อุ้ยเฮียเรากระทืบเท้า เฮ้ยเฮียเลยเลยเท่ากันเท่ากันพอดีเป็นไงล่ะมึงเจอหมัดปืนยางยืด เจอบาซูก้ายางยืดเข้าไป เกือบตายแล้วกู ไอเวนี่ เก่งนักกะมึงไอหัวแหลมไอหัวเขียวเอ้ยเหี้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไม่ข้างหลังเราคืนมันเอาข้างหลังมันเอาข้างหลังเหรอดีดลูกหลังแม่งซ้ำอีกทีนึงเอาละเฮ้ยมันแปลงร่างได้ละระวังโอ้โห กลับร่างเรากลับร่างมันแปลงร่างเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โห ยังเกือบไปเกือบโดนจับหัวแล้วเมื่อกี้ผีจับหัวผีจับหัว ดัดหลังแม่งเลยกลับร่างเอาละเหลือนิดเดียว ดัดหลังส่งแขกเรียบร้อย ไอ้เวรเจอกูเล่นเกียนมั่งเป็นไงละมึง เจอสายเกียนเข้าไปอะโจ้เรียบร้อยชนะ <laughs> ไม่เท่าไร โอ้มันติดอยู่ในใจของฉันฮับบาฮับบา ไม่มีอะไรที่แน่นอนเบบี้โอ้เพ่นก่อนละถ้าอย่างนั้นก็ต้องถึงเวลาที่ต้องบอกว่าลาก่อน <laughs> ฉันรู้สึกถึงแกได้นะใกล้ๆแถวๆนี้แหละอาจารย์ เจ้ากำลังเล่นตลกอะไรเนี่ยพยายามที่จะเลียนแบบฉันงั้นเหรอแกคิดว่าจะทำให้ฉันสับสนได้อย่างนั้นเหรอตัวปลอมพวกเขาเหมือนกันมากๆบางทีพวกเขาอาจจะเป็นพี่น้องกันลินเลย คือพี่น้องคนเดียวทางสายเลือดที่ฉันมีอยู่ความรู้สึกแปลกๆเมื่อกี้นี่มันคืออะไรกัน แกเมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะฉันเคยได้ยินชื่อนั้นมาก่อนนี่แต่ฉันจำมันได้นะเจ้าโง่ถ้าแกพยายามจะทำให้ฉันสับสนแล้วแล้วก็มันเปล่าประโยชน์แกเป็นแค่คนเดียวเท่านั้นที่ตอบสนองเทคนิคการสื่อสารทางจิตนี้ได้ไม่จำเป็นต้องกังวลหรอกนะฉันรู้ว่าจริงๆแล้วนายเป็นใครกันแน่ว่าฉันเป็นใครกันแน่งั้นเหรอช่างหยาบคายและโง่สิ้นดีแกน่ะ เป็นร่างโคลนโดยใช้ข้อมูลทางพันธุกรรมของฉันร่างโคลนงั้นเหรอหยุดหยุดพูดจาไร้สาระได้แล้วแกน่ะรู้ว่าความจริงมันคืออะไรแล้วแกก็รู้ ว่าฉันน่ะไม่ได้พูดอะไรไร้สาระในใจลึกๆของแกน่ะรู้สึกได้ว่าร่างกายของเราน่ะถูกสร้างมาโดยเซลล์เซลล์เดียวกันไม่โกหก โกหกทั้งเพ โอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเซอร์ไพรส์ผมมากตอนแรกผมนึกว่าเฉิน Long กับ Long ไม่เป็นพี่น้องกันจริงๆเว้ย ที่จริงแล้วมันน่าจะเป็นแบบร่างโคลนนะครับ เหมือนในพวก ซี แอล เอฟ มันเอามาโคลนเพราะชอบพลังของ Long อาจจะเก่งก็ได้ก็เลยมาโคลนนิ่งเป็นร่างเฉิน Long นะครับผมโอ้เฮ้ยผมเพิ่งรู้เลยเนี่ย เฮียกูนึกว่ามันเป็นพี่น้องแท้ๆกันมาตลอด โอเคกูตาสว่างแล้วมาเล่นเนื้อเรื่องก็ดีแบบนี้นะฮะได้ ได้เสพเนื้อเรื่องเลยรู้ว่ามันเป็นยังไง โอ้ผมเพิ่งรู้นะว่าเฉิน Long กับ Long แม่งเป็นร่างโคลนกันเฉยๆหน้ามันก็เหมือนกันกูก็นึกว่ามันเป็นแฝดกันแหม ไอ้เวรเอ้ยแต่ก็แอบน่าสงสารนะครับมันถูกโคลนมาโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองแม่งมายังไงนะครับ เออน่าสงสารน่าสงสารเดี๋ยวกูจะรีบส่งมึงไปเกิดใหม่เองไอ้เวร เดี๋ยวกูส่งมึงไปเกิดใหม่เองไม่ต้องห่วงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยข้างหลังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโดนโดนยังดีดลูกหลัง เพลินเลยนะมึงมาถึงเวลากูคืนถ้าไม่ตายส่งแขกไม่ทันละไอ้หนูเรียบร้อย บอกแล้วว่าจะ รีบส่งไปให้สบาย โอเค ไปสู่สุคติละไอ้หนู ไอ้พวกโง่ไทรอนทั้งหลาย พวกมันไม่รู้เลยว่าร่างโคลนของฉันเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากการนำความโชคร้ายมาให้ แม่ของหนูต้องอยู่ที่นี่แหละ ที่ไหนสักแห่ง ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ไปกันเถอะ ยูริโกะ โอ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อาจารย์ ในที่สุดนายก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่านายไม่สามารถหนีอดีตของตัวเองไปได้ โดยการทำเป็นปิดหูปิดตา ไม่รับรู้เรื่องราวอะไรนะ กาโด นายมาที่นี่เพื่อจะหัวเราะเยาะฉันงั้นล่ะ มันถึงเวลาแล้วที่นายจะหยุดคิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา มันผิดนะ ที่เสียเวลากังวลไปในสิ่งที่เราไม่สามารถทำให้มันเสร็จได้นะ ตอนนี้มีผู้คนอีกมากที่ต้องการความช่วยเหลือจากนาย ชอบไปสอนคนอื่นว่าควรจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ย เป็นนิสัยไม่ดีของนายนะนายรู้ตัวไหม ตัวนายมีพลัง ฉันแค่ไม่อยากเห็นพลังนั้นมันเสียเปล่าไปนะ ในเมื่อตอนนี้เนี่ยมีความอันตรายและความวุ่นวายมากมายเกิดขึ้นบนโลกนี้ แล้วถ้าฉันจะบอกนายว่าฉันไม่สนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ล่ะ ถ้างั้นฉันคงต้องใช้กำลังเพื่อเปลี่ยนใจนายแล้วล่ะ เอาวะ final boss ของเนื้อเรื่องรองก็ยังเป็นกาโดเหมือนเดิมนะ ผมว่าแม่งเนื้อเรื่องทุกคนน่าจะมาจบที่กาโดนี่แหละ กาโดมันเป็นเหมือนอารมณ์แบบหัวหน้าฝูงนะ เท่าที่ผมดูอะ เออ มันแต่มันก็อยากหาคนมาแทนมัน มันไม่ได้อยากทำแล้วอะไรประมาณนี้มั้ง ผมเดานะ เออ เนื้อเรื่องประมาณนี้ มา เดี๋ยวกู จัดให้ <laughs> อยากเกษียณใช่ไหม เดี๋ยวดัดหลัง โอ้โห โดนเตะก้านคอ นี่ไง เสยคาง ทึบ ดัดหลังให้ รู้ว่าเมื่อย <laughs> ทำงานมันเหนื่อยใช่ไหม ทำงานมันเหนื่อยใช่ไหม ดัดหลังส่งแขก โอ้โห ไม่ได้แปลงร่างสักคน ไม่ทันได้แปลงร่างครับ มารอบที่สอง ดัดหลังต่อ ถ้าหาแดก ไม่ต้องมีหรอก สิบแปดโมงสิบแปดหมัด กูดัดหลังอย่างเดียว มาแปลงร่าง ให้เกียรติจ่าฝูงหน่อย ให้เกียรติเขาหน่อย สิงโตเลยนะเว้ย มาเจอเสือหน่อย อุ้ยเหี้ย โอ้โห โดนเตะก้านคอ สิงโตเจอเสือ เอ้ย ชิบหาย โดนดัดหลัง อื้อหือ มาดิ damage มันหนักเหมือนกันนะครับ ไม่ได้แดกกูหรอก กูรู้มึงจะดีดขึ้นมา ถ้าไม้ตายส่งแขก โอ้ย เหี้ย ดัดขาได้ โอ้โห เกือบไป แม่ง โอ้แม่ง สุดยอดมันดัดท่าไม้ตายเราได้ว่ะ จังหวะโคตรดีเลย โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ ดีนะว่ายังชนะได้เนี่ย เกือบไป เยี่ยมมาก ฉันแค่ไม่ชอบที่จะต้องมาถูกสั่งสอนว่าจะต้องทำอะไรในชีวิตของฉันบ้าง ถ้างั้น นายคิดจะอยู่สันโดษแบบนี้ตลอดไปงั้นเหรอ นายอย่าประเมินฉันสูงไป ฉันก็เป็นเพียงแค่นักบวชคนหนึ่ง การได้ใช้ชีวิตกับผู้อื่น มีการร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน นั่น เป็นวิธีที่นายจะตัดอดีตเก่าๆออกไปได้นะ ฉัน กำลังพยายามที่จะทำเรื่องนั้นอยู่ โดยที่ไม่ต้องมีใครมาสอน ถ้างั้นนายก็ แต่ฉันจะไม่ใช้พลังของฉัน นายก็รู้อยู่ว่าพลังเหล่านี้เป็นต้นเหตุและก่อให้เกิดความเสียใจในอดีตที่ผ่านมา ฉันคิดว่านายสามารถนำเหล่ามนุษย์สมิงเนี่ยหลีกหนีไปจากความสับสนได้นะ ฉันคิดว่าฉันกำลังวิ่งหนีออกจากตัวเองอยู่ และฉันก็ไม่คิดที่จะทำให้ใครต้องมาเดือดร้อนเพราะฉันอีก จากนี้ฉันจะใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง สิ่งใดที่จะต้องทำให้สำเร็จลุล่วงก็ผ่านไปได้ด้วยดี ฉันจะทิ้งอดีตทั้งหมดไว้เบื้องหลังในที่ที่มีผู้คนมากมายเช่นนี้ ยูริโกะเธอเป็นลูกศิษย์คนแรกที่ฉันมีในชีวิตนี้ และก็อาจเป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายของฉันด้วย ตัวฉันไม่ได้เป็นอาจารย์ที่ดีสักเท่าไหร่หรอกนะ ฉันรู้สึกดีใจมากนะ ที่มีเธอเป็นลูกศิษย์ของฉัน หลังจากนั้น Long มนุษย์สมิงผู้โชคร้ายได้หายตัวไป แต่สิ่งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลับไปใช้ชีวิตบนภูเขาอีกครั้ง ตัวเขาเองตอนนี้ได้ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง และมีอิสระในการใช้ชีวิตอีกครั้ง ท้องถนนที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเทือกเขาสูงอันอ้างว้าง หากวันใดถ้ามีเงาสูงของชายผู้หนึ่งผ่านคุณไปรวดเร็วดังสายลม นั่นอาจจะเป็น Long ก็ได้